สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 233 แล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะค่ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะสแกน QR code ก่อนนะคะพี่ค่ะสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ 0626172609 ID Line กับเบอร์โทรนะพี่นะเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่ท่านใดที่ทักเข้ามาแล้วนะคะพี่ขาแล้วนัดไม่ได้รับสายหรือยังไงนะคะเดี๋ยวนัดโทรกลับนะพี่นะขอภาพเพิ่มเติมมาไว้เดี๋ยวนัดส่งให้นะคะพี่ตอนสายๆหน่อยนะคะพี่ขาค่ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะ ค่ะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยค่ะพี่ขาองค์แรกนะคะพี่เป็นพระ เนี่ยจ้ะพี่เป็นมีดจ้ะพี่ มีดนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นยกชุดเป็นกล่องแบบนี้พี่พร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้ะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่ค่ะจะมีแปะทองตรงนี้นะคะพี่ค่ะสองที่นะคะพี่นี่แล้วก็มีรอยจานแบบนี้ค่ะพี่อักขระสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ใต้ฐานก็มีรอยจานเช่นกันนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้าพี่นี่นะคะพี่ขา ชุดนี้นะคะพี่900ค่ะพี่900เท่านั้นนะคะพี่จ้ะสวยงามมากเลยนะคะพี่ชมใกล้ๆได้จ้ะนี่จะมีสีผึ้งแบบนี้นะคะพี่แล้วก็มีมีด นี่จ้ะสมเด็จพระศิวลีแล้วก็สิงห์นะจ๊ะพี่ สิงห์นี่ไม่ทราบว่าอ๋อเป็นเนื้อโลหะจ้ะพี่จับดูแล้วเป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะไม่ใช่กระดูกหรืออะไรนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะไม่ใช่งาลงทองมาสวยงามแบบนี้นะคะพี่ชุดนี้นะคะพี่ค่ะ900 บาทเท่านั้นค่ะพี่900 บาทนะเผื่อพี่ท่านใดชอบนะคะพี่ค่ะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ยกชุดจ้ะพี่เป็นถุงแบบนี้นะคะเป็นย่ามน้อยนะจ๊ะพี่ถุงแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ข้างในนะจะมีพระด้วยกันหลายองค์อยู่นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะนี่จะมีนางกวักนะคะพี่ให้พี่ชมทีละองค์เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จะมีนางกวักนะคะหนึ่งองค์นะพี่นะนี่ เป็นยกชุดแต่พี่ใส่ถุงมาเลยนะจ๊ะพี่มีนางกวักหนึ่งองค์นะคะในถุงนี้นะถุงแบบนี้นะจ๊ะพี่แล้วก็มีนี่จ้ะมีกุมารนะคะพี่ กุมารมาพร้อมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่มีด้ายสายสิญจน์แบบนี้นะจ๊ะพี่อยู่ด้วยนะหนึ่งนะคะสองชิ้นไปแล้วนะคะพี่แล้วก็มีนี่จ้ะพี่ นี่จ้า นี่นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่อย่างนี้แหละจ้ะพี่จ๋าตามนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะพี่เหรียญจ้ะเหรียญ เหรียญเขาเรียกเหรียญขวัญถุงแน่เลยนะคะพี่ขาเหรียญขวัญถุงนะพี่เนาะจ้ะพี่ ตามนี้เลยนะคะพี่นี่เหรียญขวัญถุงเนาะใน1ถุงนะคะพี่จะมีนะ1ชิ้นนี่นะคะที่พี่เห็นนะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่2ชิ้นนะคะพี่นะคะแล้วก็3ชิ้นนะคะพี่3ชิ้น4ชิ้นนะคะพี่มีทั้งหมดนะ4ชิ้นนะคะพี่ นี่ใน1ถุงนะคะพี่ค่ะมีแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่1ถุงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่มี4ชิ้นด้วยกันนะคะ1ถุงจะมี4ชิ้นด้วยกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะนี่ถุงย่ำน้อยแบบนี้นะคะพี่จ้ะ700บาทจ้ะพี่700บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะต่อมานะคะพี่จะเป็นยกชุดแบบนี้ยกชุดแบบนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่จ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่ เป็นแบบนี้เป็นของเก่านะได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ยกชุดเป็นหลวงพ่อเดิมเนาะพี่เนาะนี่ จ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ มีเหรียญนะคะพี่แล้วก็มีมีดหมอนะคะพี่มีมีดหมอ จ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ อย่างนี้ค่ะ อันนี้900บาทนะคะพี่ยกชุดอันนี้900บาทนะตามด้วยนี่จ้ะพี่ มีดค่ะพี่นี่ มีดหมอเนาะ จ้ะนี่สวยงามแบบนี้เลย จ้าพี่อันนี้นะคะพี่อันนี้เป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะตรงนี้นะจ๊ะพี่ตรงนี้เป็นกระดูกนะพี่นะตรงนี้เป็นกระดูกจ้ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้เลยได้มาเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ หัวเป็นคล้ายๆเสือนะพี่เนาะ เสือแหละพี่นี่แกะเป็นเสือเนาะเป็นกระดูกนะพี่นะกระดูกกรามช้างนะพี่เนาะนี่แล้วก็เป็นลายแบบนี้เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ สวยงามนะคะพี่ขาตรงนี้มีรอยจานนะคะพี่ รอยจานเต็มเลยนะจ๊ะนี่จ้า สำหรับมีดเล่มนี้นะคะพี่900บาทนะพี่นะ900บาทนะสวยงามค่ะพี่ขนาด3นิ้วเนาะเดี๋ยวนัดวัดให้อีกทีนะพี่นะ จ้ะ เดี๋ยววัดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่จ้า เนี่ยจ้ะพี่ขนาดนะคะพี่3นิ้วจ้ะตรงใบมีดนะจ๊ะพี่2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งนะจ๊ะพี่2นิ้วครึ่งนะจ้ะถ้ารวมด้ามจับแล้วจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วจ้ะพี่4นิ้วแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้าพี่4นิ้วจ้ะ สวยงามนะคะพี่ น่าเก็บสะสมไว้นะคะพี่ขาเป็นของสวยงามเป็นมีดหมอแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ในนั้นจะมีเนี่ยประจำเลยแป๊บหนึ่ นี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่แบบนี้เลย จ้ะพี่นี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะไม่ใช่งานะคะพี่ขา900 บาทค่ะสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะพี่900 บาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ไปที่พระโปรโมชั่นก่อนนะคะพี่เนาะไล่ราคากันไปนะเผื่อพี่ชอบองค์ไหน ปิดตาเอ้ยตาว่าขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ข้างหลังเป็นพระปิดตานะพี่นะนี่พระปิดตาผงพายกุมารนะแบบนี้นะพี่นะ นี่ของหลวงปู่ทิมนะพี่นะขุนแผนก็เป็นเนื้อผงพรายนะพี่ จ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่องค์ที่1นะ องค์ที่2นะคะพี่เป็นเนื้อเหลืองๆแบบนี้นะคะพี่ข้างหลังมีพระปิดตาเหมือนกันนะพี่นะแต่พระปิดตาเป็นองค์สีเขียวพี่จำให้นัดหน่อยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นองค์ที่2แล้วนะคะพี่ขา300 บาทค่ะพี่300 บาทไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมนัดได้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่97นะพี่นะนี่องค์นี้สวยนะพี่นี่โปรโมชั่นร้านนัดมีทุกวันนะคะพี่นะนี่จ้ะ องค์นี้300เท่านั้นนะคะพี่97นะยังมีไข่ เนี่ยเขาเรียกไข่วัวเหรอพี่เหรอเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มีรูตรงนี้นะจ๊ะ นี่ นะคะพี่หา300จ้าต่อมานะคะพี่นี่จ้ะเป็น พระสมเด็จนะคะพี่ข้างหลังเป็นศิวลีนะเป็นพระศิวลีนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะนี่300เท่านั้นจ้ะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะนัดพยายามให้ชัดที่สุดละพี่300 บาทจ้าพี่จ๋าตามด้วยหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ขาหลวงพ่อน้อยนะพี่นะนี่ อันนี้เนื้อออกสำริดนะพี่เนาะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ค่า300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลย300 บาทจ้าล็อกเก็ตจ้ะพี่ล็อกเก็ตนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ พี่ท่านใดชอบนะทักได้เลยนะจ๊ะ300เท่านั้นค่ะพี่หา300จ้ะพี่หลวงปู่ทวดจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่ ข้างหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะจ๊ะพี่ ข้างหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะคะพี่หาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นค่ะพี่300 บาทนะคะ จ้ะพี่300 บาทจ้า พระสมเด็จนะคะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าพระสมเด็จนะ ด้านหลังเหมือนคล้ายๆมีพระรอดอะพี่อยู่อีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่300เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท พระปิดตาพี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ค่ะตรงนี้ฝังตะกรุดนะพี่นะฝังตะกรุดแบบนี้นะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้า นี่จ้าพี่จ๋า300เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300บาทนะต่อมานะคะพี่ เป็นพระกิ่งหล่อตันนะคะ เราต้องเขย่าดูก่อน พระกิ่งหล่อตันนะคะพี่ขานี่ด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะปวเรศนะพี่นะ กิ่งปวเรศนะเห็นจางๆนะพี่ เห็นจางๆเลยนะจ๊ะเป็นปวเรศเนาะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ เก่าค่ะพี่เป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยยิ้มหวานฉ่ำเลยพี่300จ้ะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อเมกสิทธิ์นะ ถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะทักหานัดได้เลยจ้ะพี่ จ้ะ องค์นี้ก็สวยนะจ๊ะพี่นี่300เมกสิทธิ์นะพี่นะ300บาท แล้วก็เป็นปิดตานะจ๊ะพี่เนื้อออกเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านข้างด้านหลังนะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ปิดตานะ300บาทจ้าพี่300บาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะองค์นี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ ไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ นะจ๊ะพี่ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ใต้ฐานนะจ๊ะจ้ะพี่ จ้า300บาทจ้า นะจ๊ะพี่พระโปรโมชั่นนะองค์ละ300นะคะพี่หมดลงแล้วนะต่อมามาเริ่มที่ องค์ละ700เลยจ้ะพี่600 600พูดผิดจ้ะเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะพี่จ๋านี่ สิงห์จ้ะพี่ในรูปหัวใจแบบนี้นะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะใส่ตลับมาสวยงามแบบนี้เลย600บาทจ้า องค์ละ600นะพี่นะพี่สามารถซื้อจับคู่ได้นะพ่อเดิมจ้ะ พ่อเดิมนะเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะนี่ใส่ตลับมาแบบนี้เลย จ้ะพี่จ๋าพ่อเดิมเนาะจ้ะ600บาทจ้าจับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่ นี่เป็นบุหนังพี่องค์นี้สวยมาก อยุธยานะพี่นะเป็นชิ้นเงินเนาะ แบบนี้เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอทางไลน์ได้นะคะพี่อันนี้600บาทจ้าพี่600บาท นะคะพี่พระพุทธชินราชค่ะในเหรียญพระพุทธชินราชนะเป็นของเก่าเก็บเลยนะคะพี่หาได้มาแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบนี้ นะคะพี่ นี่ สามารถใส่ตลับขึ้นคอได้เลยสวยนะคะพี่600บาทค่ะพระโปรโมชั่นนะคะพี่600พี่สามารถซื้อจับคู่ได้นะคู่ได้ก็จะลดลงมาอีกหน่อยนึงนะคะพี่ต่อมานะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์นี้จ้ะพี่ องค์นี้นะคะมีไขว่านสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่หานี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลย พี่ชมพี่ชอบนะพี่ทักนัดได้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่หานี่ เก่าเดิมๆสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะนี่จ้ะ600บาทจ้ะโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600นะพี่สามารถ ขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าจับคู่กันได้จ้ะ อันนี้นะจ๊ะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่นี่ เก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ขาเนื้อหาสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นี่ จ้า 600เช่นกันจ้าพี่จ๋า600ตามด้วยนี่จ้ะพี่พระศิวลีนะหลวงพ่อกวยนะพี่นะอันนี้เก่ามากเลยพี่ได้มาเก่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่นี่ นะจ๊ะพี่เก่ามากเลย เป็นเนื้อออกดำๆพี่ของเก่าอ่ะพี่นะ นี่จ้ะพี่600นะจ๊ะพี่600จ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่อันนี้มีเสียงกิ่งนะคะลองเคาะดูแล้วมีเสียงกิ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานจ้า นี่จ้ะเป็นพระกิ่งเนาะพี่เนาะ สวยพี่นี่เก่าเดิมๆเลย เนื้อทองออกเนื้อทองดอกบวบอะพี่นี่ นะจ๊ะพี่สวยมากเลยนะจ๊ะ600จ้ะพี่สามารถซื้อจับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่พระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600นะหมดลงแล้วต่อไปพี่มาชมองค์ละ900นะคะพี่ไล่ราคาไปเนาะ จ้ะพี่จ๋า เริ่มที่ นี่ก่อนเลยพี่ นี่จ้าพี่นี่ ลูกอมหลวงปู่ทิมนะพี่นะมีตะกรุดทองนะพี่นะอยู่ด้วยลูกอม3ลูกเลย นี่ สวยงามของเก่าเดิมๆเลยพี่หลวงปู่ทิมนะ900จ้ะพี่จ๋านี่พระสมเด็จจ้ะพี่พระสมเด็จนะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ เก่าเดิมๆสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่นี่ของเก่านะวัดระฆังนะพี่นะพิมพ์ใหญ่เลยนะจ๊ะ จ้ะ900จ้ะพี่900นะจ๊ะ นี่จ้าพี่จ๋านี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ปี15นะอุดกิ่งนะพี่นะปี15ต้องมีกิ่งนะพี่ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่ มีคำว่า15นะคะพี่ มีคำว่า15นะหลวงพ่อเงินนะคะพี่ปี15ของเก่าอ่ะพี่มันก็เลือนลางเนาะตามกาลเวลาอันนี้เป็นอันปากกานะคะพี่หานี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้900จ้ะพี่900แหวนจ้ะพี่ให้ชมแหวน แหวนนะพี่นะ ไม่ทราบที่เลยแต่ นี่จะเป็นหัวเหมือนกับหัวงูหรือเปล่าพี่นี่ ถ้าจะไม่ผิดเป็นหลวงพ่ออิ่มหรือเปล่าพี่เดี๋ยวนะใส่พี่ดูกันก่อนนะว่าขนาดไหนนะพี่นะนี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่น่าจะเป็นหลวงพ่ออิ่มนะพี่เนาะนี่ อย่างนี้พี่50 ถึง 60ใส่ได้นิ้วนะพี่นะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะพี่ชมดูนะเผื่อพี่ชอบนะพี่นะอันนี้900บาทจ้ะ900บาทนะคะพี่900บาทนะจ้ะแหวนนะพี่นะ900บาทนะจ๊ะ จ้าพี่มาต่อกันเลยนะจ๊ะนี่จ้า กะลาจ้ะพี่กะลาเป็นราหูอมจันทร์นะพี่นะกะลาตาเดียวนะพี่นะแกะเป็นราหูอมจันทร์เก่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยแหละพี่900 บาทนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้900 บาทนะจ๊ะ900 บาทจ้าพี่จ๋า900 บาทนะจ๊ะ จ้าพี่ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้า อันนี้จะแพงนะพี่นะข้างในเป็นงานะ เป็นงานะพี่นะค่ะเป็นงาค่ะพี่เป็นฝิ่งเนาะนี่ รูปหัวใจนะพี่อันนี้1,200นะพี่นะ1,200จ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะขออภัยนะคะพี่ค่ะ ขออภัยนะจ้ะพี่ นี่จ้า เป็นล้อแม็กนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ หนาๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะพี่นี่เก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่ดูได้นะหน้าท่านนะจะคมกริบเลยนะคะพี่ขานี้ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่กล่องเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ นัดได้มาของเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จะหลุดออกมาแบบนี้ต้องขออภัยพี่นะแต่ปิดได้แบบนี้เลยแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ปีแป๊บนึงขอดูหน่อยนะพี่ไม่ชัดขอดูหน่อยแป๊บนึงนะคะ ที่กล่องนะพี่นะปี22พี่นี่ปี22นะเก่ามากเลยพี่นี่เก่ามากเลย งานทำบุญนะพี่นะ93 ปีพี่ จะเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่นี่ อันนี้นะคะพี่ 1,200นะคะพี่ลดได้นิดหน่อยนะคะพี่ค่ะนัดเหมามาได้มาแบบนี้ 1,200นะคะพี่ค่ะลดได้นิดหน่อยนะพี่นะ 1,200นะสำหรับหลวงปู่โตล้อแม็กนี่นะคะพี่นะพี่เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่หลวงพ่อจงพี่นี่ หลวงพ่อจงเดี๋ยว ย่อยพี่ชมก่อนเป็น แป๊บหนึ่งนะพี่นะ หลวงพ่อจง เป็นเนื้อเงินนะพี่เงินเก่าเลยพี่นี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่อันนี้นะคะพี่ เท่ากันค่ะ 1,200นะจ๊ะพี่เป็นเนื้อเงิน 1,200 อันนี้ลดไม่ได้แล้วนะคะพี่เป็นของเก่าได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นปลาตะเพียนนะพี่นะเก่าเดิมๆเลยนี่เป็นเนื้อเงินนะพี่อันนี้ 1,200นะจ๊ะพี่จ้า ต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะ นี่อันนี้เป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่นะจับกระเช้ามาจับกรอบมาแบบนี้แกะลายสวยงามนะคะพี่ด้านหลังเป็นสิงห์สามขวัญเป็นงานะพี่นะ แบบนี้เลยเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้นะคะพี่ 1,200 เช่นกันจ้ะพี่ 1,200 นะคะพี่ค่ะค่าจะส่งไปทาง50นะโอนเงินสดนะพี่ส่งฟรีนะคะ จ้าพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า เรียกอะไรอะพี่นี่ พระศิวลีแบบนี้ค่ะพี่นี่เก่าเดิมๆเลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ดูใกล้ๆนะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเก่ามากเลยนะคะพี่ พระศิวลีนะนัดวัดขนาดให้พี่ก่อนดีกว่าเนาะเพื่อความมั่นใจ นี่จ้ะพี่วัดขนาดนะอยู่ที่4 นิ้วจ้ะพี่ความสูงอยู่4 นิ้วเลยพี่ นี่4 นิ้วแบบนี้เลย3 นิ้วกว่าๆพี่3 นิ้วครึ่งประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวจะเกินไปนะจ๊ะพี่เนาะนี่ ดูกรอบประมาณนี้จ้ะพี่3 นิ้วครึ่งแต่สวยนะพี่นะนี่ดูมือ ถ้าเป็นขนาดปกตินัดย่อมาจะอยู่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อย่างนี้นะคะ นี่ก็ใหญ่ขยายขึ้นมานี่นะพี่เห็นถึงความชัดเจนนะพี่นะอันนี้ 1,000 แป๊บหนึ่งนะคะ 1,200 เช่นกันจ้ะพี่ลดได้นิดหน่อยนะพี่นะ สวยพี่เก่าเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า 1,200 จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมอีก1ชิ้นนะคะอันนี้เป็นงานะคะพี่ นี่งา นี่นั่งขาโต๊ะอย่างนี้นะคะหลวงปู่ทิมนะพี่นะใต้ฐานมี number เป็นเลข3นี่นะพี่นะอันนี้ 1,500 นะจ๊ะพี่ 1,500 นะจ๊ะถ้าเกิดแจ้งราคาผิดยังไงต้องขออภัยนะพี่นะอันนี้ 1,500 บางครั้งพระมีหลายรายการอะพี่นัดก็หลงลืมนะคะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่สำหรับหลวงปู่ทิมนะอันนี้เป็นงานแล้วพี่นะประกันงาให้เลยนะจ๊ะเป็นงาจ้าต่อมานะคะพี่ พระกิ่งพี่ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ มีเสียงกิ่งนะพี่นะเสียงกิ่งดังกังวานเลย พอแล้วมีเสียงกิ่ง <laughs> เคาะดูเคาะเขย่าอย่างนี้แล้วมีเสียงกิ่งนี่จ้ะพี่ number เป็นเลข3นะคะพี่นี่จ้า อันนี้ 2,200 นะคะพี่ลดลงมาแล้วนะคะพี่หา 2,200 มี2องค์นะพี่นะกิ่งหลวงปู่ทิมยังอยู่2องค์เลยเป็นก้นทองคำทั้งคู่เลยนะคะพี่สวยทั้งคู่เลยอันนี้ number 12กับ number เลข3นะพี่นะยังอยู่ทั้งคู่เลยขออนุญาตวนๆหน่อยนะคะพี่ขาสำหรับกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ก้นเป็นทองคำนะนะจ๊ะพี่ 2,200 นะจ๊ะพี่สำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่233นะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือนะคะเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะพี่ขาชมแล้วชอบนะคะพี่ทักสอบถามได้นะคะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ นะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่พูดไม่เพราะพูดไม่สุภาพพูดไม่น่ารักนะคะพี่ กราบขออภัยพี่ไว้ด้วยนะคะพี่ขาจ้าลืมจ้ะเหลืออีกหนึ่งตัวจ้ะโคชสิงห์จ้ะพี่โคชสิงห์นะนี่หลวงพ่อเดิมนะใหญ่มากนะจ๊ะพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มนะจ๊ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวนะจะย่อให้ชมนะจ๊ะ นี่จ้ะบางครั้งรีบอะค่ะพี่รีบพูดเนาะก็เลยตกหล่นนะจ๊ะพี่นะนี่หันไปเห็นเลยสวยงามจะย่อลงมาแล้วนะคะพี่จะอยู่ขนาดนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะนัดวัดให้นะคะพี่ กว้างนะคะพี่อยู่ที่2นิ้ว2นิ้วแบบนี้เลยนะคะที่พี่เห็นเลย2นิ้วนะคะจ้ะฝูงนะคะพี่ฝูงก็อยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งค่ะนิ้วครึ่งนะคะพี่สวยงามนะคะพี่ที่สำคัญนะเป็นงาแกะคชสิงห์ทรงเครื่องนะคะพี่ขานี่ นะคะพี่คชสิงห์ทรงเครื่องเป็นงาแกะนะคะพี่เน้นย้ำพี่นะว่าเป็นงาแกะนะคะสำหรับคชสิงห์องค์นี้นะคะพี่ 3,500 จ้ะพี่จ๋า 3,500 สามารถลดได้นิดหน่อยสำหรับ EP นี้นะคะกราบขอบคุณพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ